ในคลิปนี้ก็สอนการบัง creep สำหรับ mid lane ก่อนเนาะ ขอ mid lane ก่อน ไม่ mid ก็ off เลยสองอย่างในคลิปเดียว อันนี้ขอเป็น mid lane ก่อน นะ ทำไมเราถึงต้องบัง creep เลนกลาง เพราะว่าเพื่อ creep เราอะ มานี่ จะได้ไม่ต้องไป creep เราจะได้ไม่ต้องไป ยืนที่ฝั่งนี้เห็นไหม ถ้าสมมติว่าถ้ามันไปอยู่ที่จุดเนี้ยอยู่บนเนินเนี้ยเราก็ ให้ฝั่งอะเล่นง่าย เราจะเล่นยาก เพราะว่ามัน ศัตรูมันจะตีเรา ได้ง่าย เพราะมันอยู่บนเนิน เราอยู่ใต้เนิน อาจจะอยู่ใต้เนิน ถ้าเล่นฮีโร่ตีไกลเวลาเราอยู่ใต้เนินเนี่ย มันก็จะตีขึ้นไปบนเนินมีโอกาสพลาด 25% แล้วเรา ก็มองไม่เห็นด้วย มองไม่เห็น ฮีโร่เขา มองไม่เห็นศัตรู แต่ฝั่งอาจจะมองเห็นเรา เพราะว่าเขาอยู่บนเนิน ไม่ได้อยู่ใต้เนิน เราอยู่ใต้เนินเรามองไม่เห็นเขา โอเคนะ สาเหตุบัง ไม่เลยจุดประสงค์บัง creep ก็เพื่อให้ creep อะ มันอยู่ที่ ใกล้ป้อมเรามากที่สุด ให้มันอยู่ใกล้ป้อมเรามากที่สุด อยู่ประมาณเนี้ย อยู่ประมาณเนี้ยที่เอาเมาส์ลากอยู่เนี่ย นั่นแหละจุดประสงค์หลักๆทำให้เราเล่นง่าย โอเคนะ แต่ถ้าเป็นของ offlane อะ ของ offlane อะเขาจะบัง creep ได้เหมือนกัน บัง creep แต่เขาจะบัง creep แบบไม่ได้บังหมดอะถ้าฝั่ง mid lane อะเขาจะบังหมดใช่ไหมบังหมด แต่ของ offlane อะ เขาก็จะบังแค่ เอ้ย เขาจะบังเกือบหมดเรียกว่าเกือบหมด จะปล่อย creep แค่ตัวหนึ่ง ให้ตัวหนึ่งมันวิ่งไปปุ๊บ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 วิ่งไป ให้มันวิ่งไปอะ ถ้าเป็นตัวตีไกลได้ยิ่งดีเลย ถ้าตีไกลตายก่อน ก็โอกาสที่ creep อีกฝั่งมันก็จะ ดันมาใกล้ป้อมเรามากเท่านั้น ถ้า creep ฝั่งตีไกลเราตายนะ ตีไกลเราตายก่อน เหมือนกัน offlane จุดประสงค์ก็คล้ายๆกับ mid lane ก็ให้ creep อีกฝั่งอะดันมา ให้ creep ฝั่งหนึ่งเขาดันมา ว่าเราจะได้เล่นง่าย ถ้าสมมติถ้า creep ไปอยู่ตรงเนี้ย เราเริ่มเล่นยากแล้ว ถ้า creep มาอยู่ตรงนี้ได้ โอ้มันจะเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับ offlane เพราะ offlane มันต้องการเวลไง ต้องการเวลต้องการเงินเหมือนกัน แล้วโอกาสโดน gank ก็ยากด้วย อ่ะเดี๋ยวพูดมากก็ ลองทำให้ดูเลยแล้วกันเนาะ เอาไป เริ่มจาก mid lane ก่อน mid lane creep lane เนี่ยมันก็จะปล่อยทุกๆ30 วินาที เดี๋ยวเราก็ต้องรอไปทีนี้ อันนี้ที่เราเห็นเขาเพราะว่า เราใช้สูตรนะ เดี๋ยวเทียบให้ดูเลย ว่าบางคลิปกับไม่บางคลิป เราจะได้เห็นภาพไปด้วยอันนี้แต่จริงๆเวลาเราเล่นนะเราไม่เห็นพวกเขาหรอก เพราะมันมืด แต่นี้ก็คือบังให้ดู เทสให้ดูเฉย อีกฝั่งเขาจะไม่บังคลิปนะแต่เราจะบัง คลิป ตัวนี้วิธีกดให้มันฮีโร่มัน ตามหน้าจอให้มันหน้าจอเราจับ โอ้ยเสียงดัง ให้หน้าจอเราจับไปที่ฮีโร่ไหมก็กด F1 ค้างหรือไม่ก็แล้วแต่คีย์ลัดนะ อันนี้เราจะบังหมดเลย เฮ้ยพลาดแล้ว บังไปตัวหนึ่งก็ได้ ถ้าเป็น offlane เขาจะบังอย่างเงี้ย เขาจะบังปล่อยไปตัวหนึ่ง เนี่ยเห็นป่ะ creep มันก็จะมาลุมถ้าเป็น off กรณี offlane อะนะ แต่อันนี้คือบังพลาดและ เร็ว เดี๋ยวต่อไป ขออีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ เฮ้ย ไอ้บ้า นี่แม่ง ให้คีย์มันอยู่ประมาณนี้แหละ เนี่ยทีนะเราจะได้เปรียบ ถ้าเป็นเกมจริงเขาจะมองไม่เห็นเรา แต่เรามองเห็นเขาเพราะว่านี่เพราะว่าเราอยู่บนเนิน แต่ถ้าคีมันอยู่บริเวณนี้คือ mid lane อะจะได้เปรียบมาก mid lane ได้เปรียบ เดี๋ยวไปเป็นของ offlane แล้วกัน เดี๋ยวไปของ offlane อันนี้ก็ปล่อยไปถ้าคีอยู่ประมาณนี้เราได้เปรียบแล้วถ้าเป็นตัวตีไกลอะนะถ้าเป็นฮีโร่ตีไกลเราจะตอดเขาได้ง่าย เราจะตีเขาง่าย เพราะเขามองไม่เห็นเรา เรามองเห็นเขาอยู่บนเนิน โอเคนะ เอาไปของ offlane บ้าง อันนี้ creep เข้าป้อมแล้ว อ่ะ offlane offlane ก็จะปล่อยไปตัวหนึ่ง อ่ะ ปล่อยไปตัวหนึ่ง แต่ถ้าปล่อย creep ตัวเนี้ย ปล่อยตัวตีไกลได้ก่อนยิ่งดีเลย เพราะอย่างที่บอกว่าถ้า creep ตีไกลตายก่อน มันก็จะได้เปรียบ เราได้เปรียบ นี่เห็นนะ ปล่อยไปแล้วตัวหนึ่ง อ่ะ เนี่ยทีนี้ creep ทีนะ เดี๋ยวขอหยุดแป๊บ เนี่ย creep ตัวเนี้ยมันจะตายก่อน อันนี้ creep มีอยู่4ตัวใช่ไหม ของเราก็มีอยู่4ตัว แต่ถ้า creep ตัวนี้ตายก่อนก็จะเหลือ3ตัวตรงนี้ ทำให้ creep อีกฝั่งอ่ะ มันก็จะดันเข้ามา เลนเรา ดันเข้ามาใกล้ป้อมเรามากขึ้น ทำให้ offlane อ่ะเล่นง่าย โอเคนะ ต่างจาก mid lane mid lane มันต้องที่จริงอ่ะต้องบังหมดเลย ต้องบังหมดเลย creep มันก็จะอยู่ตรงนี้ ถ้าเขาไม่บังอ่ะ creep อยู่ตรงนี้ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันผลลัพธ์ ว่าจะเป็นตามที่พูดหรือเปล่า อันนี้ขอไม่ตีแล้วกัน จะดู เนี่ย creep ตาย ทีนี้ creep มันก็จะขยับมาประมาณเนี้ย จุดเนี้ย creep มันเริ่มขยับขึ้น ขยับขึ้น creep เริ่มขยับขึ้น เนี่ยอันนี้คือโชคดีนะอีกฝั่งเขามี creep ตีไกล2ตัวเห็นปะเลนมันก็เริ่มไม่ดีละ เริ่มขยับไปละ นะเห็นปะ ตามที่พูดจริงๆ อันนี้ มา เนี่ยทำให้ offlane เล่นง่าย ได้ฟาร์ม creep ไปด้วย ทำให้ไม่ใกล้ป้อมอีกฝ่ายหนึ่ง ถ้าปกติมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะ ถ้าเราไม่บังอ่ะ มันจะอยู่ประมาณเนี้ย ทำให้เลน carry ทีมโน้นอ่ะ ได้เปรียบ ในเรื่องของการ อันนี้การยิง creep การตี creep ดิ ไม่ใช่จะยิง creep อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้แล้วกันเนาะ พูดถึงแค่การบัง creep เฉยๆ โอเค ลาก่อนเด้อ